วันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ส่วนวิศวกรรม เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต แบบอริยเกษตร ตามแนวพระราชดำริ ศูนย์พัฒนาอาชีพหนองบัว อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีร้อยโทยศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธี ณ ศูนย์พัฒนาอาชีพหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี วันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 นายอำนาจชูวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา และผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายธเนศสมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยาเป็นประธาน ซึ่งในที่ประชุมได้มีการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำทั่วประเทศ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2567 เวลา 13:30 น.นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายทัศนัยรอดฤดี หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาการใช้น้ำ เข้าร่วมประชุมคณะทำงาน ดำเนินการประเมินการพัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา โครงการชลประทาน และฝ่ายส่งน้ำ และบำรุงรักษา และคัดเลือกสถาบันเกษตรกร ผู้ใช้น้ำชลประทานดีเด่น ระดับภาคใต้ ประจำปี พ.ศ. 2568 ในรูปแบบออนไลน์ Zoom Meeting โดยมีรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 15 เป็นประธาน ซึ่งในการดำเนินการดังกล่าว มี 5 สำนักงานชลประทานเข้าร่วมได้แก่ สำนักงานชลประทานที่ 13 สำนักงานชลประทานที่ 14 สำนักงานชลประทานที่ 15 สำนักงานชลประทานที่ 16 และสำนักงานชลประทานที่ 17 ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 2 เมษายน 2567 เวลา 7 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายมนัสพงษ์ฤทธิ์สุวรรณ หัวหน้าฝ่ายซ่อมสร้างและบำรุงรักษา พร้อมด้วยนายรพีพัฒน์พงษ์โอสถ หัวหน้าฝ่ายไฟฟ้าและเทคโนโลยีสารสนเทศ ส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ 13 ร่วมงานพิธี วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีร้อยโทยศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธี ณ ศาลา 60 พรรษามหาราช อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 2 เมษายน 2567 เวลา 8:30 น.นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นางพัลภาปัญญาพิมุกผู้อำนวยการส่วนบริหารทั่วไป พร้อมด้วยนายคมสันจูงกลาง ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมรับฟังอภิปรายหัวข้อ ขอตรวจพบจากหน่วยงานตรวจสอบกรณีศึกษา แนวทางป้องกัน และระเบียบที่เกี่ยวข้อง ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งการอภิปรายดังกล่าว เป็นประโยชน์ในการกำกับและควบคุมการปฏิบัติราชการตามภารกิจกรมชลประทานให้เป็นไปอย่างถูกต้อง สุจริต และโปร่งใส ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 2 เมษายน 2567 เวลา 9:30 น.นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการติดตาม และกำกับดูแลการจัดทำแผนงาน และงบประมาณ ด้านเตรียมความพร้อมงานศึกษา สำรวจออกแบบของกรมชลประทานครั้งที่ 1 ประจำปี พ.ศ. 2567 ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายวิทยาแก้วมี รองอธิบดีฝ่ายวิชาการกรมชลประทานเป็นประธาน เพื่อให้การดำเนินการดังกล่าว เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 3 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายสมภพสุภาพ หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์และสารสนเทศ สำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยทีมประชาสัมพันธ์ และเครือข่ายประชาสัมพันธ์ สำนักงานชลประทานที่ 13 เข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การทำข่าวผู้บริหารลงพื้นที่ ตามแนวทางการดำเนินงานประชาสัมพันธ์ ตามนโยบาย RID Team Plus ในหัวข้อ สร้าง skill PR ชป.เขียนข่าวเป็นถ่ายภาพปัง ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting โดยมีนายเดชเล็กวิชัย รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษา กรมชลประทานเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพของบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วันพุธที่ 3 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายปัญญาสังสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำ ส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่าย เข้าร่วมอบรมถ่ายทอดความรู้ การใช้งานเครื่องสูบน้ำ แบบเคลื่อนที่ ระบบไฮดรอลิก ขนาด 24 นิ้ว โดยมีนายชุติมัน สกุลพระราพรม ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 11 เป็นประธาน เพื่อนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 11 อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายอำนาจชูวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมหารือเตรียมการ โครงการนำร่อง ทำนาเปียกสลับแห้งเชิงวิจัย ในพื้นที่ชลประทานฤดูฝน ภายใต้โครงการพร้อมฟาร์มเมอร์ ปรับเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรของเกษตรกรให้พร้อมรับปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยใช้ตลาดนำนวัตกรรมเสริม ซึ่งกรมชลประทานได้เสนอพื้นที่นำร่อง ในการทำนาแบบเปียกสลับแห้งเชิงพื้นที่ โครงการชลประทาน 3 โครงการ โดยมีนายวัชระเสือดี ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมชลประทานเป็นประธานในการประชุม ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานโครงการดังกล่าว ให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสที่ 4 เมษายน 2567 เวลา 13:30 น.นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 เข้าร่วมประชุมคณะทำงาน ดำเนินโครงการและกิจกรรมงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting เพื่อร่วมพิจารณาการจัดกิจกรรมดังกล่าว ณ ห้องรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี